พ่อชอบป่าแห่งนี้ไหมครับ
โอ๊ตพาพ่อมาที่นี่ทำไมอ่ะ
เนี่ยอย่าถามเยอะได้ไหม อ่ะเซ็นซะ
เล็ก
แหม ก็พ่อทำตัวประกันซะสูงขนาดนี้ แต่ทำไมคนรับผลประโยชน์ไม่ใช่พวกผม ถึงเป็นไอเด็กเก็บมาเลี้ยงคนนั้น ไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าหรอก รีบเซ็นซะ หรือจะให้ผมหักนิ้ว
โอ๊ต
น้องชาย จัดการให้พี่หน่อย
ดื้อมากใช่ไหม
เล็ก
มานี่ มานี่มานี่
เล็ก
อยู่ให้นิ่งดิวะ แค่นี้ก็เรียบร้อย
เล็ก
พ่อดื้อเองนะครับ งั้นก็เชิญสถิตอยู่ที่ป่าแห่งนี้แหละ
อย่า อย่า
โทษทีนะพ่อ กินเงินมันช่างหอมเหลือเกิน
นี่พี่โอ๊ตอย่าลืมส่วนแบ่งฉันนะเว้ย
เออรู้แล้วนะ กลับเถอะ
อะ
ไปกลับ
คุณเล็กครับพนักงานเราลาออกไปหมดแล้วครับ
ว่าไงนะ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไง
เพราะว่า เราไม่ได้จ่ายเงินเดือนมาสามเดือนแล้ว แล้วพรุ่งนี้ผมทำงานเป็นวันสุดท้ายนะครับ ขอบคุณนะครับคุณเล็กที่ดูแลพวกเรามาโดยตลอด
เอองั้นไปเลยออกไปให้หมดไปไปไกลกูเลย โถ่ย ไอ้พวกพนักงานพวกนี้ หมดแล้วเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย
อะไร มึงรู้ไหมว่าพ่อทำทุนประกันไว้เท่าไหร่
จะรู้ได้ไงฉันไม่เคยเซพ่อ
ก็กูจะบอกมึงนี่ไง พันล้าน
นี่พี่พูดจริงเหรอ แล้วผู้รับผลประโยชน์คือใคร
ก็อีแพม ลูกที่เก็บมันเลี้ยงไง
โถ่ยไอ้แก่เอ้ย ลูกแท้ๆก็ไม่ใช่ จะให้ทำไมวะ นี่พี่อย่าบอกนะว่าพี่จะให้พ่อ ก็ดี งั้นพี่กับผม คนละห้าร้อยล้าน
พ่อ พ่ออย่าเพิ่งเป็นไรนะคะพ่อตื่นสิตื่น พ่อ พ่อ พ่ออย่าเพิ่งเป็นไรนะคะเดี๋ยวหนูจะพาพ่อไปโรงพยาบาลค่ะ พ่อ
มันคงเป็นเวรกรรมของเขาเองแหละค่ะ เขาเล่นพนัน และเป็นหนี้ท่วมหัว สุดท้ายครอบครัวก็มาทิ้ง แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
โอ๊ต นี่พ่อเองนะ
ใครอ่ะ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
มาเอาตังค์เหรอไม่มีไม่มี
โอ๊ต โอ๊ต เล็ก เจ็บมากไหมลูก
ส่วนพี่เล็กเขาก็มาถูกรถชน แถมยังมาตรวจเจอมะเร็งอีก แล้วพี่เล็กเขาก็ได้แต่
ผม ขอโทษ
เล็ก พ่อยังคิดถึงลูกอยู่ทุกวันนะ เล็ก เล็ก